เปิดดีลเจรจาไทยสหรัฐบรรลุกรอบการค้าต่างตอบแทนลดภาษีขยายตลาดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมค่ะทำเนียบขาวออกแถลงการร่วมระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศไทยเกี่ยวกับกรอบความตกลงว่าด้วยการค้าแบบต่างตอบแทนซึ่งมุ่งเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจทวิภาคีให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและเปิดโอกาสให้ผู้ส่งออกทั้งสองประเทศเข้าถึงตลาดของอีกฝ่ายได้อย่างกว้างขวางค่ะความตกลงฉบับนี้ต่อยอดจากความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศที่มีมาอย่างยาวนานรวมถึงสนธิสัญญามิตรภาพและความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า และกรอบความตกลงว่าด้วยการค้าและการลงทุนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ประเด็นสำคัญของกรอบความตกลงค่ะประเทศไทยจะยกเลิกอุปสรรคทางภาษีศุลกากรราว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าครอบคลุมทั้งสินค้าอุตสาหกรรมและสินค้าเกษตรจากสหรัฐสหรัฐค่ะจะคงอัตราภาษีศุลกากรแบบต่างตอบแทนไว้ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามคำสั่งฝ่ายบริหารเลขที่ หนึ่งสี่สองห้าเจ็ด และจะให้สินค้าบางรายการจากไทยตามบัญชีแนบท้ายคำสั่งฝ่ายบริหารเลขที่ หนึ่งสี่สามสี่หก ได้รับอัตราภาษีศุลกากรแบบต่างตอบแทนในอัตราร้อยละศูนย์ค่ะความร่วมมือด้านการค้าและกฎระเบียบทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันแก้ไขอุปสรรคทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีค่ะโดยประเทศไทยตกลงดำเนินการเช่นยอมรับมาตรฐานความปลอดภัยและการปล่อยมลพิษของรถยนต์จากสหรัฐยอมรับใบรับรองจากองค์การอาหารและยาหรือว่า เอฟ ดี เอ ของสหรัฐสำหรับเครื่องมือแพทย์และยารวมถึงอนุญาตให้นำเข้าเอทานอลจากสหรัฐเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงแก้ไขกฎหมายเพื่อยกเลิกระบบรางวัลเจ้าหน้าที่ศุลกากรและจัดทำแนวปฏิบัติด้านกฎระเบียบที่ดีนอกจากนี้ไทยจะเร่งเปิดตลาดสินค้าเกษตรจากสหรัฐเช่นผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์และสัตว์ปีกที่ได้รับการรับรองจาก เอฟ เอส ไอ เอส รวมถึงผลิตภัณฑ์จากธัญพืชแห้งตามหลักวิทยาศาสตร์และการประเมินความเสี่ยงค่ะสิทธิแรงงานและสิ่งแวดล้อมไทยจะปรับปรุงกฎหมายให้สิทธิของแรงงานในการรวมกลุ่มและการเจรจาต่อรองร่วมได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่รวมถึงเสริมสร้างการบังคับใช้กฎหมายแรงงานและป้องกันแรงงานบังคับและแรงงานเด็กในภาคส่วนที่มีความเสี่ยงสูงค่ะในด้านสิ่งแวดล้อมไทยจะดำรงมาตรฐานการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในระดับสูงและร่วมดำเนินมาตรการสำคัญได้แก่ต่อต้านการค้าผลิตภัณฑ์จากไม้ที่ได้จากการตัดไม้ผิดกฎหมายส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพปฏิบัติตามข้อตกลงของ ดับเบิลยู ที โอ ว่าด้วยเงินอุดหนุนภาคการประมงร่วมต่อต้านการประมงผิดกฎหมายและการค้าสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมายค่ะด้านทรัพย์สินทางปัญญาทั้งสองประเทศจะจัดทำข้อผูกพันร่วมในด้านทรัพย์สินทางปัญญารวมถึงสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์โดยประเทศไทยจะเร่งปรับปรุงการบังคับใช้กฎหมายเพื่อลดการละเมิดเครื่องหมายการค้าและลิขสิทธิ์ค่ะจัดการกับองค์กรจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและเร่งพิจารณาคำขอสิทธิบัตรที่ค้างอยู่ ด้านการค้าดิจิทัลบริการและการลงทุน ประเทศไทยให้คำมั่นว่าจะไม่จัดเก็บภาษีบริการดิจิทัล แต่รับรองการถ่ายโอนข้อมูลข้ามพรมแดนอย่างปลอดภัย จะสนับสนุนการระงับการเก็บอากรศุลกากรสำหรับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์อย่างถาวรใน ดับเบิลยู ที โอ จะไม่กำหนดโควต้าฉายภาพยนตร์ รวมถึงจะผ่อนคลายข้อจำกัดการถือหุ้นของชาวต่างชาติในภาคโทรคมนาคม และจะยกเลิกข้อกำหนดให้ต้องประมวลผลธุรกรรมชำระเงินภายในประเทศ ด้านรัฐวิสาหกิจและความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ทั้งสองประเทศจะร่วมการจัดทำข้อผูกพันเพื่อจัดการกับพฤติกรรมบิดเบือนของรัฐวิสาหกิจ รวมถึงส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงแห่งชาติ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของห่วงโซ่อุปทาน สนับสนุนนวัตกรรม และรับมือกับการค้าที่ไม่เป็นธรรมจากประเทศที่สาม ข้อตกลงทางการค้าภาคเอกชน ทั้งสองฝ่ายรับทราบข้อตกลงระหว่างบริษัทเอกชนของสหรัฐและไทย ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ มูลค่ารวมหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ได้แก่ การจัดซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ กากถั่วเหลือง และผลิตภัณฑ์ ดี ดี จี เอส มูลค่าประมาณ สองจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี การจัดซื้อผลิตภัณฑ์พลังงาน เช่น แอล เอ็น จี น้ำมันดิบ และอีเทน มูลค่าประมาณ ห้าจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี และการจัดซื้ออากาศยานจากสหรัฐจำนวน แปดสิบ ลำ มูลค่ารวม สิบแปดจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ในช่วงสัปดาห์ต่อไป ทั้งสองประเทศจะเจรจาสรุปความตกลงให้เสร็จสิ้น เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการลงนามอย่างเป็นทางการ และดำเนินกระบวนการภายในประเทศ เพื่อให้ความตกลงมีผลบังคับใช้ต่อไปค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN